เพื่อน เอจะพาเพื่อนๆมาเที่ยว ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ บ้านบางโรงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนมาจาก ถนนใหญ่ตรง อนุสาวรีย์นะคะ จากถนนใหญ่อนุสาวรีย์ถลางกันนะคะ แล้วก็เข้ามา ก็จะเป็น เข้าไปในซอยเนี้ยประมาณ500-600 เมตรนะคะ ก็จะเป็น ที่ เป็น ที่ท่าเทียบเรือบางโรงที่จะไป เกาะพังงา เกาะยาวน้อยเกาะยาวใหญ่แล้วสามารถต่อไปพังงาได้นะคะเพื่อนๆเนี่ย500 เมตรค่ะ เนี่ย500 เมตรนะคะ เนี่ย เข้ามา ถ้าเข้าไปข้างในนะ แต่ตอนนี้เราเที่ยวตลาดนัดกันก่อน ก็ ไปตลาดนัดบ้านเรา มีสับปะรด มี ขอโทษนะคะ อาหารบ้านเรา อาหารบ้านเรา มีสลัด โอ้ ขนมจีน15 บาทนะ ถูกทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆ
วันที่หนึ่งเราไปเร็วเหมือนทุกอัน ไปทุกคนที่เดินเขาไม่ให้เล็กเล็กเลยเราก็ไปให้
เนี่ยค่ะ
เราไม่ให้
ของถูกๆบ้านเราของถูกๆนะคะ มีทุกอย่างที่อยากจะกิน มีทุกอย่างที่อยากจะกินเลยนะ เนี่ย ผักถูกๆผักสวยๆปลาทูสดๆ นะคะ เที่ยวตลาดนัดบางลงบ้านบางลงนะคะเพื่อนๆโอ้ขนมจีนก็มีอะ ดู อุ้ยสวยจังเลยถั่วฟู ปลากูตุ้ง หอย นี่ใครอยากกิน ฮ่าฮ่า ข้าวโพด
ข้าวโพดโคมข้าว
ข้าวโพดขายไงคะลุง
ฝัก20 บาทครับ
เดี๋ยวออกมาก่อนนะ
ครับผม
เดี๋ยวหนูไปถ่ายรูปก่อน
เอาเลย
เนี่ยค่ะ ผักบ้านเราปลาบ้านเรา ของดีบ้านเราราคาถูก ปลอดสารพิษทั้งนั้น กล้วยหวีละ30หวีละ 40หวีละ25
มีหลายราคานะพี่ หลายราคาค่ะ
ส้มเนี่ยค่ะถูกๆทั้งนั้นเลย โอ้ยเห็นแกะเห็นผักอันนี้อยากแกงอะไรนะ อยากกินเย็นตาโฟ อันนี้ที่ขูดมะพร้าวนะคะเพื่อนๆ ป่า ของฝาก ของฝาก บ้านเราของดีราคาถูกทั้งนั้นเลยค่ะ กะปิก็มีกะปิทำเองนะ ลูกเหนียง ของหวาน ปลา ไก่ย่าง ขีดละ10 บาท เอาขีดหนึ่งเอาขีดหนึ่ง สวยมากเลยเพิ่งเด็ดมาเหรอคะ
จ้า
นี่ ดูขนมจีนนี่ ดู ผักสวนทั้งนั้นเลย
ผักจากสดจากสวนเนี่ย
ผักจากสวนทั้งนั้นขนมจีนนี่ทำเองเหรอคะหรือรับเข้ามา
ลงเข้ามาส่ง
อ๋อลงขนมจีนเข้ามาส่งเนาะ อันนี้ขายไงคะเนี่ยผักกูด
10 บาท
เอ้ยผักกูด เอาไปผัดน้ำมันหอยดีไหมคะเนี่ย ผัดน้ำมันหอยเนาะ เอาสองกำ วางข้าวโพดอันนี้ด้วยอันนึงนะ อันไหนดี อันนี้ไหม เออ
ใส่น้ำเกลือไหมคะ
ใส่ค่ะ อันนี้อันนึง ข้าวโพด เท่าไหร่คะทั้งหมดซื้อของก่อนค่ะมา นี่อีกกันโอก ของบ้านเราค่ะถูกๆทั้งนั้นเลย โอ้ย อันนี้ตลาดนัดที่จะไปบางโลงนะคะเพื่อนๆ ไปประคาน
ปลาใบจ้าปลาใบแดดเดียว
มีปลาเค็มอุ้ย
พอดี
ใส่พอดีอุ้ยน่ากิน
มากเลยลองดู
เดี๋ยวรอบหน้าก่อน นะคะเพื่อนๆ ตะลิงปิงก็มีนะคะ กล้วย เนี่ยค่ะ ปะคัน ได้แฮปคอฟฟี่ป๊อป อันนี้ร้านส้มตำไส้กรอก
You take coffee and I go to car.
Ja.
Dit is ook achterin?
Ja, achterin. Maar it's inside, ja? Inside.
In de auto.
ซื้อกาแฟกันนะคะแป๊บนึงตลาดนัดวันเสาร์กับวันอังคาร ส่วน โอ้ยเราเห็นขนมเลยเราแป๊บนึงแล้วเราไปซื้อขนมกาแฟเย็นนะคะ เราเห็นขนมแล้วซื้อขนมให้ลุงฮันก่อน เราซื้อเราเห็นขนมไอ้นี่ <laughs>
จ๋า
อันนี้
เราดูน้องใส่มะพร้าวไหมครับ
ฮะ
ใส่มะพร้าวเลยไหมครับใส่เลยนะ
ใช่ เขาเรียกขนมอะไรพี่
ดอกกระโดนครับ
ตอกกระโดน ใส่มะพร้าวแบบนี้ไม่ได้เหรอ
อ๋อมันเดี๋ยวมันได้แต่ว่ามันไม่ใช่มะพร้าวของมันนะฮะ
เนาะ
ตัวนี้เป็นมะพร้าวนึ่งผสมเกลือนิดนึงเพื่อที่จะเป็นตัวนี้ฮะแต่นี่เป็นของตัวนี้
เออ อยากใส่ปนได้ป่ะ
ได้พี่ได้แล้วแต่
นี่มาดูพ่อค้าทำสิขอถ่ายรูปหน่อย
อร่อยแป้งเขากินอร่อยมาก
จริงเหรอ เอา
มะพร้าวตัวนี้ไม่เข้ากันนะ
อันนี้อันนึงแต่ว่าอย่าใส่น้ำตาลเยอะนะ
ไส้อะไรพี่
ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะใส่โรยๆให้แบบ
มันมีถั่วที่ไม่ใส่น้ำตาลมันมีถั่วมะพร้าวพี่เอาไส้เลยคะ
ใส่มะพร้าว
มะพร้าวนะ แต่เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะของจ้าเขาก่อน
ได้ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ อ๋อมันมีไส้อันนี้ด้วยใช่ปะ
มีครับพี่
อันนี้คือไส้อะไรอ่ะ
เป็น ใบเตย
ใบเตย
เอาไหม
พี่ขายมานานยังคะ
13 ปีจ้ะ
อยู่ตรงนี้ตลอดเลย
ไม่ตลอดครับ
ไปที่อื่นด้วย
มีปากช่องที่นี่ตลาดสด
อ๋อ ตลาดเนี้ยนี่เขามีทุกวันอะไรอะคะ
ที่นี่เลยฮะ
อ่าฮะ
วันอังคารกับวันเสาร์
อ๋อวันอังคารกับวันเสาร์ ถ้าเกิดว่าจะมาจากภูเก็ตเนี่ยเขาจะต้องนั่งรถอะไรเขาถึงจะไปเข้าข้างในได้อะ
อ๋อรถ
ไปท่า
สองแถว
นั่นเหรอแบบนั้นเหรอใช่ไหม
ภูเก็ต เนี่ยป้ายเนี่ย
ภูเก็ตบางโรงค่ะสองแถวเนี้ยจะไปถึง
นั่นแหละเข้าถึงที่เลย
ไปเข้าไปถึงที่เลยนะคะเพื่อน ใครอยากไป ภูเก็ตบางโรงเลย ตอนนี้มาดูขนมกันต่อ ขนมบ้านเรานะกินอย่างนั้นนะ
พี่ดูน้ำตาลไหม ดูนะดูนะได้ป่ะ
อ่า นิดนึง พอ
ได้เลย
ได้แล้วเดี๋ยวของเราไปกินก่อนนะคะ เท่าไหร่คะ แป๊บนึง
มาคนเดียวเหรอ
มากับแฟนค่ะแฟนร้อนไปอยู่บนรถแล้วค่ะ
ใช่อันนี้อากาศร้อน
ใช่ค่ะ